แจกแผน one day trip เที่ยวลพบุรีรถไฟลอยน้ำแล้วไปเที่ยวไหนต่อดีตามกันมาเลย
นั่ง
เราออกเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้านั่งรถไฟชิวๆชมวิวเพลินๆมาถึงจุดชมวิวกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขาจะแวะให้ถ่ายรูป
ก็
ยี่สิบ นาทีจากนั้นก็นั่งรถไฟมาถึงสถานีเวลา
จาก
สิบโมงครึ่งแถวนั้นจะมีรถตู้ท่องเที่ยวให้บริการไปกลับคนละ
แถว
เจ็ดสิบ บาท มาแวะที่แรกคือบ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่ที่นี่จะเป็นสวนดอกไม้มีพื้นที่กว่า
ที่
เจ็ดสิบห้า ไร่ มีดอกไม้นานาชนิดบานสะพรั่งเต็มสวนเลยมุมถ่ายรูปต่างๆเขาก็จัดไว้ให้เพียบบอกเลยว่าถ่ายรูปสวยสุดๆใครเป็นสายคอนเทนต์สายถ่ายรูปเนี่ยไม่มาพลาดมากนอกจากนี้เขาก็ยังมีกิจกรรมให้ป้อนนมน้องวัวน้องหมูด้วยน่ารักสุดๆ
มี มุม ใคร นอก
มากันต่อที่ไร่ทรัพย์ประยูนที่นี่จะมีทั้งโซนคาเฟ่และโซนสวนเฟิร์นแถมยังมีบ่อปลาคาร์ฟเป็นร้อยๆตัวด้วยบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากมองไปทางไหนก็เป็นสีเขียวสบายตาสุดๆ
ที่ แถบ บัน
แถมยังมีโซนสัตว์ให้เราได้แวะมาให้อาหารกันได้ด้วยน้องๆทุกตัวเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมาก
น้อง
ใครหิวเขาก็มีศูนย์อาหารมาให้เราได้ฝากท้องกันได้มื้อนี้เราก็จัดก๋วยเตี๋ยวให้เต็มอิ่มรอขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพกันจ้า
มือ
รถไฟจะออก